พ่อใหญ่ฮิโน่เอ้ย
เออยัง
โอ้ยเลขออกแล้วคือมิดคือมีแท้เป็นจังไดเดี๋ยวนี้คือบ่ซืนบ่บานน้ำหมู่แท้
เอาสิให้เป็นหยังก็คือเก่านั่นแหล้ว
ในบ้านเขาถือเลขแตกแซวแซวอยู่เจ้าบ่ถือกน้ำเขาตี
บ่ถึกแล้วบ่บอกกันนะเว้ย
โอ้ยมื้อเช้านี่เจ้าผัดไปอยู่ใสเขาถือกันจนจนอยู่
โอ้ยจนจนใส่เนาะเข้าไปในบ้านก็ยังมิดซีรีอยู่คือบ่เห็นผู้ใดเว้าจักคน
เข้าไปในบ้านเขาไปทางใดคือสิบ่ได้ยินคือบ่ได้น้ำเขา
ร้านค้ายายแดงหั่นเด้ มันแห้งหลายตะคนตะเกาอยู่หั่นคือบ่เห็นผู้ใดสั่นเอาสบู่เยื่อไผ่ชิงเหลียงไปส่งยาสีฟันแอตตาแซนไปส่งศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่นั่นบ่เห็นไผได้ล่ะบัดยามถือก็ถือเบิดบ้าน
เบิดหลายปานใดล่ะเจ้างวดนี้
ห่วยบ่เท่าใดก็สิเป็นหยังเนาะนี่
แสดงว่าเบิดหลายได้หั่นเท่าหาเอ้ย จือบ่บาดนี้เจ้า
บ่แล้วข่อยมันสิจือเนาะ ว่าเพื่อนซื้อเลขเนี่ยคันเขาเรียกว่ากีฬาน่ะเด้อเจ๊จงเด้อข่อยคือสิติดทีมชาติไปแล้วล่ะป่านนี้
นั่นแล้วเฮ้อ ขั้นการซื้อเลขมันเป็นกีฬาเจ้าคือสิติดทีมชาติ
เหรอ
โอ้ย
เอากระแม่นตัวบ่ได้ยอมแพ้จักเทื่อเด้งวดหน้านี่ละข่อยสิแก้แค้นมันเดี๋ยวมึงเจอนักกีฬาทีมชาติ
เฮ้ย ว่าแม่นสิถอยยังสิบุกหน้าเต็กอยู่เอาเอาบอกในเรื่องงวดหน้าได้ตัวใด
เอาพ่อใหญ่สาบ่ได้ไปเกี่ยวเขาบ่มื้อนี้
อ้าวก็เกี่ยวแล้วล่ะเด้เจ้าสิไปทางใดสันนี่
โอ้ยว่าสิมาเบิ่งตอกน้ำเจ้านี่ล่ะเหลืออยู่บ่
เออเหลืออยู่ถึงเล่านั่นเด้สี่หามัดพุ่นน่ะพอบ่ล่ะ
เออพอดีนั่นละเหลือก็สิประมาณนี่ล่ะโอ้สบายนะเนาะเจ้าบัดนี้เนาะแล้วให้แล้วหน้าล่ะ
เออเจ้าก็ใกล้สิแล้วล่ะตัว
เออนี่ละมัดนี่ละก็แล้วล่ะล่ะห้อยข้าวหอมปิ้งปลานะวะ
โอ้ยปลาบักลุยมันเอามาให้มันได้ปลาคอนมาหลายก็เลยเอามาให้ปิ้งกินข้าวเที่ยงนำกันก่อนเด้อได้ทีมงานใช้ล่ะไปเกี่ยวข้าวนั่น
ก็ทีมงานอยู่บ้านนั่นแหละเด็กน้อยไอ้น้องพวกนั้นล่ะ เอา เสียงผู้ใดบอกว่างั้น
นั่นเด้
สละผู้ใดล่ะ
นกแก้วนั่นแล้ว
มันว่าอย่างไรก็ว่าหัน เอามันคือบอกว่าสั่นปะ <laughs> ฮะผู้ใดไปเห็นหยังมันอีก
โอ้ยบักลุยเอาปลาคอนมาให้ลูกเมียกะมานำ
เออ
มาเห็นนกแก้วแล้วอยากได้เอาไปเบิ้ง
โอ้
ลูกก็ให้แอวเอาดีเดียวนี่
สันดอกตี
จักสิว่าจังใดข่อยก็ได้ก็เลยได้ให้เขายืมไปคืนนึงค่าเขาเอาปลาขอนมาให้วะ เอาไปไว้บ้านกลางคืนบ่กล้าเอาไว้ทั้งนอกยันมันเหี่ยว่าซั่น
เอา
ก็เลยเอาไว้ในห้องนอนนำเปิดแอร์อย่างดีเขาเอามาส่งยามมื้อเช้ามันกะบอกจังซี่แล้ว
เออ ว้า
ยาย
<laughs> นกแก้วเขาบอกสั้นมันเป็นยังไงน่ะ
ห่วยก็จักแล้วล่ะเพิ่นก็สิว่านกมันบ่รู้เรื่องรู้ราวตัวเอานกแก้วไว้ในห้องนอนความแตกบ่มึง
โอ้ คันว่าแม่นวีวันเฮิบกะต้องเป็นกาแฟสตรองเด้อ มาไม่ซ้ำ
เท่าบุญมาพันดวงนี่มีแนวแปลกๆมาเรื่อยเด้มาใหม่วะติกาแฟสตรองนั่น
เออ <laughs> โทรศัพท์กะศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง
คุณนายสมศรีก็สิมาฮอดแรงนี่
เอ้ามาและบ่
มื้ออื่นเช้าเราสิเข้ามาเอาได้คอยสิเฮ็ดจังไดล่ะพ่ออย่างฮีโน่
<laughs> มาไงมันมาเอาหมดแล้ว <laughs> อยากเห็นหน้าตอนมันได้ยินนกแก้วเว้าได้เนาะมันสิว่าจังได๋เหรอ
โอ้ยเนาะฮือแม่นสิคิดฮอดผัวเที่ยวไปหาผัวบ่เศร้าบ่เนาะบาดนี้ โอ้ย
หืมหืม ว้า
ว้าย
ห่วยได้จักรยานมาได้ไสน้อบาดนี่ออกไม่บ่พ่อยังฮิโนะ
เออซื้อมาเมื่อเช้านี่
แม่นหยังของคือเต็มตะกร้าอยู่บาดนี่
โอ้ยจะเอาสินค้าไปส่งลูกค้า <laughs> มีน้ำสไลด์แดงมีสบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงยาสีฟันแอตตาเซนเอออันนี้กะบุญมาฟาดโกบุญมามิกฟอร์ดดีไอสตาร์สันตัวนี้เต็มตะกร้าพอดีก็เจ้าโทรมาสั่งศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ไปตัว
เอาเสี่ยวจักรยานนี่บ่ไปส่งของ
เออกะจังสั่นตัวมันก็เงียบมันก็นิ่มดีได้ล่ะลุยอย่ามองข้ามเด้อมันก็ได้ออกกำลังกายไปน้ำเนาะได้สุขภาพพร้อม
เนี่ยแล้วรถเก๋งรถปิกอัพเจ้าเดซัน
ขายถิ่มละเด้อ
เอาไปขายมันให้จังเจ้าสิซื้อคันใหม่บ่
จักสิซื้อบ่ซื้อแล้วอันรถสปอร์ตนั่นขี่ไปส่งสินค้ากับเมียก็เสียงดังแหมบ่เป็นตาอยู่
เออแล้วปิกอัพเดซัน
ปิกอัพตัวสี่ประตูก็คือกันขี่ไปส่งสินค้ากับเมียก็เสียงดังขับบ่แซ่บแหม
ว้าย เอาขับบ่แซ่บจังใดมันบ่นิ่มบ่นวลบ่
มันเสียงดัง
ห่วยว่าไปละเนาะบาดนี่รถราคาเป็นล้านมันสิเสียงดังได้จังใด หันตัวมันจังสบายแหมแอร์ก็เย็นช่วยๆ
เย็นโพดทางแอร์นั่นมีแต่สิหิวนอน
รถเก๋งเจ้าได้สั่นคันว่ามันเสียงดังคือบ่เอาไป
รถเก๋งก็เริ่มสิคือกันล่ะลุยขี่ไปส่งสินค้ากับเมียก็เสียงดังอีก
ว้าย
ขี่บ่แซ่บบ่นิ่มบ่นวลเว้ย
สรุปแล้วเทิงรถสปอร์ตรถปิกอัพรถเก๋งนี่ขายถิ่มหมดแล้วแม่นบ่
เออยังสั่นตัวก็เลยมาซื้อจักรยานนี่ล่ะพอได้ปั่นไปปั่นมาดีกว่าน้ำมันก็บ่ได้เติมไปผู้เดียวอีกตั้งหากบาทนี่นิ่มดีเงียบ
ห่วยมันเป็นจังไดเดี๋ยวนี้พ่อใหญ่ฮิโน่ข่อยบ่เข้าใจ
สรุปแล้วนั่นรถยี่ห้อใดรถสไตล์ใดมันก็ดีเบิดทุกยี่ห้อนั่นล่ะลุยขายไปแล้วกูยังเสียดายอยู่เดี๋ยวนี้
เอาเสียดายจังได
ก็เสียดายตัวซื้อมาแพงๆขายไปถึกๆนึงเนาะมาฮู้ที่หลังว่าการขับรถนี่คันเมียบ่ไปนำนี่สิเงียบหลายเติบ
โอ้ เงียบหลายเติบ
เออ
โอ้ยเนาะข่อยเลยเสียดายเด้บาดนี้
คันไปนำกันแล้วมันอยากเถียงกันว่าเฮาน่ะทั้งขับรถทั้งรับโทรศัพท์ลูกค้าทั้งสิติดต่อกับลูกค้าผู้ไปนำนั่นจักเว้าหยังคือได้เรื่องไหนก็เว้าโลด มันละบ่มีสมาธิแหมมันละเสียงดังมันละบ่นิ่มบ่นวลมันละบ่เป็นตาขับในรถแหมซื้อจักรยานปั่นเอานี่ล่ะมันจังสบายมันจะบ่มีเสียงรบกวนหูตัวเบาปานหยังบาดนี่ได้สุขภาพพร้อม ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อลูกค้าสิท่า
โอ้ยเนาะสาเหตุที่รถเสียงดังนี่มันบ่ได้เป็นนำรถบ่ได้แท้มันเป็นนำผู้ไปนำเนาะ สร้างเข้าใจเว้าเนาะเจ้าก็ได้ เอา ลองขี่จักรยานอ้อมบ้านมาดูอีพอเจ้าสิไปได้โดนปานใดแต่แม่นเพิ่นมักสุขภาพหลายกลับมาอย่าว่าเด้อเหือแตกเหือแตนบ่ให้เมียไปนำก็แล้วนะ
มาเข้ามาข้างในละเย็นช่วยๆเว้ย <laughs> อยู่ข้างนอกมันฮ้อนฮ้อนเนาะไอ้
เออแม่นอยู่ดอก
อันส่วนข่อยมานี่เจ้าสิมาซื้ออีหยังเกาะ
ว่าสิมาหาเบิ่งแท่งน้ำไปไว้สวนจักหน่อยนี่นะ โอ่งแดงโอ่งมังกรมันก็แตกแล้วแหมหลายปีแล้วว่าสิมาหาเบิ่งอันใหม่หั่นละให้มันทนๆจักหน่อยอยากได้ถังใหญ่ๆเก็บน้ำไว้หลายๆไว้ต้องหดผักสันดอก ฉีดบุญมาฟาดโกบบุญมาบิ๊กฟอร์นั่นเขียวดกดีคือยังหีตัวบักพริกบักแตงหั่นแหมศูนย์แปดห้าหกสี่เจ็ดหนึ่งสองสามสี่หั่น ย่านแต่น้ำมันบ่พอเดี๋ยวนี้หั่นจังมาหาเบิ่งอันใหม่แหมยามฝนมากพอได้ตรงน้ำไปกินไปใส่สันตัว
โอ้สิซื้อถังเอาไว้เก็บน้ำอยู่สวนว่าซั่นเถาะ
แมน ผู้ใดเป่าอยู่ทางพุ่นปะเข้าไปเบิ่งปะ โอ้มีหลายขนาดตัวนี่เป่า
ปาดใหญ่พร้อมเด้ไอ้ เออพี่อันนี้คือบ่นี่
ว้ายถ้าได้รุ่นนี้มันก็คักแล้วเนาะมันสิบ่แพงโพดเพราะว่าเป่า
ห่วยจักแล้ว ลองถามเขาเบิ่งแล้วพี่ใช่ล่ะพนักงาน เย้เย้ครับ
สวัสดีจ้าอ้ายสนใจรุ่นใดจ้า
ไอ้แท่งน้ำรุ่นนี้ไหมครับมันจักบาทครับ
อ๋อรุ่นนี้บ่แพงจ้ากำลังมีโปรโมชั่นลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยถือตัวล่ะ
ถังตัวนี้พี่จุน้ำได้ห้าร้อยลิตร
ป้าดห้าร้อยลิตรมันเท่าไหร่วะ
เว้ยก็ซ้ำเห็นนั่นล่ะ
เนื้อถังนี่เป็นวัสดุเกรด เอ คุณภาพสูงสะอาดปลอดภัยบ่เป็นตะไคร่น้ำบ่มีสารตะกั่วข้างในพร้อมเด้
เออดีตัวละเนาะ
แสงแดดบ่สามารถส่องผ่านได้
โอ้
ทนแดดทนฝนบ่กุบ่ก่อนคันพี่สิเอาตัวนี้หั่นรับประกันห้าปีเต็มจ้า
เฮ้ยพี่ถือกจำดิเอาอยู่บ่เจ้า
โอ้รับประกันห้าปีเต็ม
เออเขาว่าจังสั่นดิ
กูว่าหาเบิ่งอันใหม่ก่อนปะ
เอาเป็นหยัง อันนี้ลาดีแล้ว
โว้ยบ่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  บ่คือดอก
เอ้ามันเป็นอีหยังดูนี่
มึงได้ยินเขาเว้าบ่หั่นรับประกันห้าปีเต็มมานี่แหมถังพ่อสำนี่โอ่งแดงอยู่เฮือนกูนั่นฝนตกมื้อเดียวก็เต็ม
นั่นแหล้วเฮ้อ โอ่งแดงอยู่เฮือนมือเดียวเต็ม
เออ บ่ได้ท่าฮอดสี่ปีห้าปีปานนี้ดอกผักกูสิว่าเป็นมาล่างเบิดซะบ่ โอ้ยเซาๆๆไปเบิ่งร้านอื่นพุ่นเฮ้ยคันโดนไปนี่สิไปเจาะน้ำบาดาลเอาดอก
โอ้ยดอกกูละสั่งคนปึกเด้อันเขาว่ารับประกันห้าปีเต็มหันหมายถึงเขารับประกันการใช้งานมันห้างมันหัวมันพังมันเพนเอามาเปลี่ยนน้ำเขาได้ภายในห้าปี บ่แม่นห้าปีน้ำเต็ม โอ้ยบักปึก
เท้าเท้า ห่วยไปไสน้อ คือมิดคือมีแถววะประตูเฮือนก็บ่ได้ล็อกเด้ล่ะ เท้าอยู่ไส
เออเอออยู่หลังบ้านพี่ละ ไปส่งของแล้วล่ะบ่เฒ่า
ก็ยังบ่ทันแล้วล่ะเหลือแต่เอาน้ำสไลด์แดงบุญมาฟาดโกและก็บีไอสตาร์ไปส่งให้พ่อใหญ่เสถียรคุ้มใต้ลูกสาวเราโทรมาสั่งตัวศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่
บ่คือกลับมาก่อนสั่น
โอ้ยข่อยหิวข้าวเคยเลยแวะเข้ามาข่อยคือต่อเฮ็ดเจ้าแกงให้ข่อยละบ่
แกงแล้ว
เออจังสิแหม ว้ายว่าแหละก็หิวเว้ยสดฮ้อนๆคือสิมีแฮงเจ้ากินไปละเถาเป็นไดแซ่บบ่
บ่แล้ว
เอาเป็นหยังล่ะแกงเฮ็ดนี่ของมักเจ้าเลยบ่แม่นบ่
ก็มักอยู่นั่นละ
เอาคือบ่กินสั่นบ่ต้องถาข่อยดอกจงไว้ให้ข่อยก็ได้
บ่ได้ทาเจ้าดอกแต่ข่อยบ่กล้ากินจักเฮ็ดอีหยังเว้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อไผสิกล้ากินเนาะฮอดแต่บ่ซิมพู้นแหล้ว
โอ้ยเจ้าก็ได้ไก่เฮ็ดทั่วไปนี่ล่ะ
ข่าวเขาแม่นโพดลงถืดๆอยู่
เป็นหยังล่ะ
กะแพ้เฮ็ดตายเบื่อนั่นแหล้ว
บ่
ระวังเด้ไปหามากินมั่วๆคือจังเจ้านี่แหล้วบางคนเอาท่านกะล่างท้องนอนโรงบาล
โอ้
แต่บางคนนั่นตายถิ่มซื่อๆเด้
เว้ามาแล้วก็เป็นตาย้านเด้เนาะ
อย่ากินนะเฒ่าข่อยบ่มั่นใจแหม
แม่นบ่มันบ่เป็นหยังดอกมั้งคันมันกินบ่ได้เขามาสิซื้อมาฝากเดี๋ยวนี้
สรุปว่าจังใดเจ้าก็สิกินให้ได้แม่นบ่
ก็แม่นแหละเนาะได้กินปีละเทื่อนึงได้เฮ็ดดินนี่ก็ได้
กะสั่นให้ข่อยทดลองเพื่อความปลอดภัยก่อนได้บ่
ห่วยสิทดลองจังไดล่ะจังสิฮู้ว่าปลอดภัยน่ะ
กะให้ข่อยตักไปจังหันเพลกลับมาซะก่อน
เว้ย ตักไปจังหันเพน
เออ
เว้ย มันสิแม่นบ่น้อเนาะเฮ็ดจังซี่
ก็แม่นล่ะเนาะถ้าหลวงพ่อฉันเข้าไปแล้วยังย่างก่อยๆสำบายดีอยู่ก็แสดงว่าปลอดภัยบ่แม่นเฮ็ดตายเบื่อ
โอ้โหเนาะสิได้บุญหรือบาปเนาะบาดที่นี่ไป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 ซื้อลาบซื้อก้อยผุนมากินฟ้าวกินแล้วฟ้าวไปเฮ็ดงาน
เศร้าเสียดายละบ่แกงเฮ็ดนั่น
เตะแม่มันถิ่มเขาป่าพุ่น
พ่อใหญ่ฮิโน่
ไม่ยัง
ไปแม่เอายาสีฟันไปส่งเขาแม่พุ่นอยู่ในบ้านพุ่นเขาถามหาอยู่หั่น
เอาผู้ใด
ร้านค้าอีสีเห็นไหมพ่อใหญ่เหี่ยวขันเจ้าย่างไปบ้านพ่อใหญ่ฮิโน่บอกเขาเอามาส่งเลยเด้อจังว่าเขาย่างมาบอกนี่แหล้วคันสิโทรมาคือยังอยู่ใกล้ๆกันหนึ่งศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่หั่น
โอ้ย่างมาบอกว่าติ
เออ ไปเด้อไปเด้อเขาสิท่าหั่น
เออไปอยู่ไปอยู่เขามาผิดในนะที่ไปใส่เดี๋ยวนี้เขายังส่งฟ้าวเด้ฮะ
ห้วยก็บ่ฟ้าวไปไสแล้วเบิดธุระก็สิเมื่ออันตัว
โอ้ยังสั่นดอกตี มาเนี่ยก่อนมาเอาจักกึบก่อนเนี่ย
โอ้ยจะแม่นกินได้กินดีเนาะมามื้อใดพ่อมื้อนั้นบัดนั้นแต่ว่าแต่เมียจม
ห่วยซื้อมือจังไหนเดี๋ยวนี้เป็นบางมือคอยแก้เมื่อยซื้อได้ล่ะมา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 เลือดลมมันจังไหลเวียนดีตัวกินข้าวแซ่บนอนหลับเด้ข้ายางมาบอกว่า
เอาเอาข่อยฟ้าวข่อยมีธุระอยู่
ธุระใส่เดี๋ยวนี้ฮะ
ข่อยสิฟ้าวเมื่อกันยังวะ
เอาฟ้าวเมื่อเฮ็ดหยังวะนี่บ่เคยอยู่บ่เฮือน
ฟ้าวเมื่อตัวคือทอนเมียแหม
เอาคือฮอดหัวปอดมันเฮ็ดหยังวะนี่อยู่นำกันซุมื้ออยู่แม่นบ่
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้เนาะคันข่อยมานั่งกึมน้ำเจ้านี่มันสิโดน ถึงสิเมาถึงสิหัวสักไปเจ้าคิดเบิ่งดูอีหยังมันสิเกิดขึ้นบัดนี้นี่ละที่ข่อยคิดฮอดเมียหั่น
คือฮอดจังไดเดี๋ยวนี้ข่อยบ่เข้าใจ
เอาคิดฮอดคำจมของมัน คิดฮอดหน้ามันตอนมันเครียด คิดฮอดเสียงด่ามัน คิดฮอดตอนมันขี่รถมานำมันแล้วลางเทื่อมันถือมีดมานำเฮือนเจ้ามันก็บ่ได้ย้านเด้
เนาะเว้ย คือฮอดเมียนี่คือฮอดเรื่องนี่บ่
เออแค่ขึ้นฮอดข่อยก็สยองพอแห้งแล้ว เจ้ากินผู้เดียวโลดเด้อนอกจากสิมีบุญมีงานข่อยยังสิกินนำเจ้าข่อยย่างมาบอกมันดีแล้วเอาไปส่งเขาเด้อเมียบ้านก่อนขึ้นฮอดเมีย เอาละเท่านี้ละ
โอ้ยเนาะคือฮอดคำจมคือฮอดคำด่าคือฮอดหน้าเมียวะติ
เออเว้ามาแล้วคนคิงลุก
โอ้ยตายซะสั่น
เฮ้ยตายตายตายกูบาดนี้ บ่น่าไปตกปากรับคำมันเลยอีน้องจุบแจงเนาะเนาะเงินเดือนหัวแต่ออกงูจักดีปานยังเงินขาดทองสิบอกเมียจังได๋บัดทีนี้โทรไปยืมเงินบักเป่าก่อนนะ เงินเดือนมันหัวแต่ออกคือสิมีอีดอกวะ ฮัลโหลเปาได้ยินบ่นี่
เอ้าไอ้บอย ว่าจังไดไอ้ โว้บ่เห็นโทรมาตั้งโดนตั้งนานเนาะสบายดีบ่พี่
เออก็คือเก่านั่นล่ะ อันตัวว่างบ่ล่ะ
ว่างอยู่แล้วไอ้
อ้ายมีแนวสิเว้านำหวาอัน
เออเจ้าโทรมาก็ดีเลยล่ะ
เอามีหยังล่ะเป่า
สบู่เยื่อไผ่ชิงหลิงกับยาสีฟันเอตาแซนน้ำเจ้าเหลือบ่บุญมาฟาดโกบุญมามีฟอดพร้อม
ก็มีแหละเนาะมองทรงมันคักๆเว้ย
ไอ้เอามาส่งให้เพิ่นในเด้อมื้ออื่นนั่นของเฒ่าแม่แล้วเบิดแหมบอกให้โทรสั่งเพิ่นว่าจำเบอร์บ่ได้
ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่บอกให้เล่าจดไว้แน่เป็นหยัง
เออเออเกือบลืมเกือบลืม
ไม่หยังล่ะ
น้ำสลายแดงน้ำ
เออเดี๋ยวมื้ออื่นอ้ายเอาไปส่งให้บ่ยากดอกเป็นจังใดล่ะเป่าเฮ็ดงานอยู่ทางพุ่นคืออยู่ตัว
ให้เนียอยู่ได้ล่ะไอ้ก็พอได้เห็นล่ะครับ
เออก็ดีละล่ะอันเป่า
ฮึผู้ใดโทรมาวะเดี๋ยวเด้อไอ้เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อหมู่โทรมาแป๊บนึง ฮัลโหลไอ้ไอ้บอย
เออผู้ใดโทรมาล่ะเป่า
อู้หมู่ข่อยนี่ล่ะพี่จักแม่นหยังแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้
เอาเป็นหยังล่ะ
พอแตะฮู้ว่าเงินเดือนข่อยออกก็โทรมาไต่แต่ยืมเงินแหมเป็นตาสร้างตาสร้างพวกห่านี่
อะเอา
เรียกบ่งานการบ่สร้างหาโทรไต่แต่ยืมเงินคนเว้ยจักข่อยสิเอามาแต่ไสกะดอกกะเดี้ยบุแนวภาระเจ้าของก็มีเนาะฮือ
<laughs> เออ
บางคนนี่เป็นสิบปีก็บ่โทรมาจักเทื่อเด้ไอ้โดนๆโทรมารับสายปุ๊บแม่นโลดยืมเงินแหน่นะโอ้คนไหลนายมึงเห็นกูเป็นธนาคารบ่ฮือ
บางคนอาจสิเดือดร้อนอีหลีก็ได้
ปากก็ว่าขัดสนขัดสนซอยแน่ซอยแน่โอ้นบัดเพิ่นได้เงินบ้านโพดในเฟซพุ่นสิแจกซะบอกซะบู
อ้ายว่ามันบ่ซุคนดอกบางคนอาจสิเดือดร้อนอีหลีก็ได้